รู้แล้วรีบทำเลย ใครทำ7สิ่งนี้ในช่วงเข้าพรรษา 2568 พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ มหาบุญ ชีวิตจะมีแต่เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยเงินทอง จะไม่มีวันตกต่ำแน่นอน สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ ท่านผู้ฟังทุกท่านคะ คุณเคยสงสัยไหมว่าในช่วงเข้าพรรษาอันเป็นมหากาพย์แห่งบุญใหญ่ของปีนั้น ใครก็ตามที่กระทำ7สิ่งอันเป็นอธิษฐานมหาบุญ ชีวิตของเขาจะค่อยๆพลิกฟื้น จากตกต่ำสู่ความรุ่งเรือง จากมืดมนสู่แสงแห่งโชคลาภ จากยากไร้สู่มหาเศรษฐี แม้เป็นหญิงชราอาภัพ ก็มีคนรักและเมตตา แม้เป็นคนพิกลพิการก็มีคนน้อมเกื้อหนุน แม้ไม่มีต้นทุนแม้สักเหรียญเดียว ก็มีทรัพย์ไหลมาเทมาราวพญานาคเปิดคลังทอง เพราะช่วงเข้าพรรษานั้น เป็นฤดูที่เทวดาเปิดประตูพรหมโลก เป็นเวลาแห่งการกลับใจของผู้พลาดพลั้ง เป็นหน้าต่างแห่งบุญ ที่แม้แต่ผีเร่ร่อนยังเงยหน้าขอบุญ และที่สิ่งสำคัญในช่วงเวลาที่บุญส่งผล และแรงที่สุดในรอบปี ผู้เฒ่าโบราณจึงเปรียบว่า เข้าพรรษาเปรียบดังแสงแห่งสุริยันที่ฉายตรงหัว ผู้ใดแหงนหน้ารับย่อมได้แสงนั้นเต็มเปี่ยม ผู้ใดเอาผ้าดำปิดหน้าไว้ ก็พลาดแสงโดยไม่รู้ตัว จึงไม่แปลกเลยที่บางคนทำเพียง7อย่างในพรรษา กลับรวยโดยไม่รู้ตัว ขายของดีโดยไม่ต้องโฆษณา ชีวิตดีขึ้นทั้งบ้านโดยไม่ต้องจ้างหมอดู หรือท่องมนต์ขลัง และหนึ่งในเรื่องเล่าที่ถูกถ่ายทอดโดยพระเถระเมื่อร้อยกว่าปีก่อนนั้น คือเรื่องของยายหญิงชราผู้ตาบอด แต่กลับได้รับโชคใหญ่ เพราะเธอเพียงกระทำสิ่งหนึ่งในช่วงเข้าพรรษา ด้วยจิตใจอันบริสุทธิ์ณหมู่บ้านเล็กๆริมสายน้ำหนึ่ง ซึ่งตั้งอยู่ใต้เงาไม้ไผ่ที่ลู่ลมช้าๆตลอดทั้งปี มีหญิงชราหนึ่งคน อาศัยอยู่ในกระต๊อบเล็กๆข้างวัดป่าล้าง ยายตาบอดตั้งแต่เล็กเพราะไข้หัวลม ไม่เคยมีผัว ไม่เคยมีลูก มีแต่เพียงหมาตัวหนึ่ง ชื่อเจ้าทองแท้คอยนั่งเฝ้าหน้าบ้าน บ้านนั้นเก่าโทรม หลังคารั่ว ฝาบ้านเป็นเพียงไม้กระดานเก่าๆ แม้จะยากไร้แต่ยายก็ไม่เคยบ่น ไม่เคยสาปแช่งโชคชะตา ทุกเช้า เธอจะนั่งพนมมือสวดมนต์ชินบัญชรด้วยเสียงสั่นคลอ และบ่ายคล้อย เธอจะนำข้าวที่ได้จากชาวบ้านมาแบ่งให้เจ้าทองแท้ทุกวัน ปีนั้นเป็นปีที่แห้งแล้งและหมองเศร้า คนในหมู่บ้านต่างบ่นว่าไม่มีเงินไม่มีโชค ไม่มีอะไรดีเลย จนกระทั่งวันขึ้น15ค่ำเดือน8ใกล้ถึงวันเข้าพรรษา พระภิกษุรูปหนึ่งจากเมืองไกล ได้จาริกมาจำพรรษาที่วัดป่าข้างบ้านยาย พระรูปนั้นมีนามว่าพระมหาเทวา ผู้มีญาณแก่กล้ามองเห็นกรรมของผู้คนได้ด้วยตาเปล่า เมื่อพระมหาเทวา เห็นยายชรานั่งกราบหน้ากระต๊อบก็เอ่ยถามเบาๆว่า โยมตาบอดเช่นนี้มีสิ่งใดอยากได้บ้างหรือ ยายยิ้มและตอบด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน บ่มีหยังดอกเจ้าค่ะ แต่พระคุณเจ้าค่ะ มีข้าวกินมีหมอนนอนด้วย ข้าเพียงอยากถวายเทียนพรรษาแต่บ่มีเงินซื้อ พระมหาเทวาหลับตาแล้วพูดว่า ถ้าโยมตั้งจิตจริงเทียนจะเกิดในมือโยมเอง คืนนั้นฝนตกหนักแต่เช้าตรู่ของวันรุ่งขึ้น ชาวบ้านคนหนึ่งกลับลืมเทียนพรรษาไว้หน้าบ้าน เจ้าทองแท้วิ่งไปคาบมาวางตรงตักยายชราพอดี น้ำตาไหลพราก มือสั่นพนมมือแล้วกล่าวว่า เจ้าพ่อเอ้ย เทียนหล่นมาจริงๆ ข้าสัญญาว่าจะถวายด้วยจิตสุดใจ เธอให้คนพาไปวัดถือเทียนจุดด้วยมือเปล่า แม้มือจะสั่น แม้ตาจะมองไม่เห็น แต่ใจของเธอแน่วแน่ พระมหาเทวารับเทียนจากมือเธอแล้วกล่าวว่า คนมีตาแต่ไม่เห็นบุญ อย่างน้อยกว่าคนตาบอดแต่เห็นธรรม 3 วันต่อมามีรถเก๋งคันหนึ่ง มาจอดหน้ากระต๊อบ หญิงสาวคนหนึ่งก้าวลงจากรถ กราบยายชราพลางร้องไห้ เธอคือลูกสาวของยายชราที่เคยถูกขายไปเมื่อ 40 ปีก่อน วันนี้เธอรวยเป็นเจ้าของโรงแรมในตัวเมือง และมาไถ่ชีวิตแม่กลับไปอยู่คฤหาสน์ ตั้งกองทุนช่วยคนตาบอดตามความตั้งใจของยายชรา ยายชราบอกเพียงว่าข้าไม่ได้อยากรวย ข้าแค่อยากถวายเทียน บุญไม่เคยดูว่าท่านรวยหรือจน โชคไม่เคยเลือกข้างผู้มีเงินมาก เพราะไม่เคยปิดประตูให้คนพลาดในอดีต พรรษานี้หากท่านมีใจบริสุทธิ์ กระทำสิ่ง 7 สิ่งนี้ด้วยจิตตั้งมั่น แม้ไม่มีอะไรเลย ชีวิตท่านก็จะมีทุกสิ่งอย่างไม่น่าเชื่อ จงอย่าประมาทวาระเข้าพรรษา เพราะนั่นคือฤดูเปิดโชคของโลกทั้งใบ ในวันเข้าพรรษานี้ หากผู้ใดตั้งใจแน่วแน่กระทำ7ประการอันเป็นมงคลอย่างถูกต้อง ตามวิถีแห่งธรรมและประเพณีโบราณ ชีวิตผู้นั้นจะเปลี่ยนจากดินเป็นฟ้า จากมืดเป็นสว่าง จากขัดสนเป็นมหาเศรษฐี เพราะฤกษ์แห่งเข้าพรรษา เปรียบดั่งฤกษ์ทองของจักรวาล เป็นฟ้าดินเปิดทางบุญ เปิดขุมโชคลาภ ให้ผู้ที่ตั้งใจจริงได้เดินเข้าสู่หนทางแห่งความเจริญรุ่งเรือง โบราณอาจารย์ผู้มีญาณแก่กล้า ได้ทำนายไว้ว่าวันเข้าพรรษาเปรียบเสมือนวันเปิดประตูฟ้า หากผู้ใดประกอบคุณงามความดี ด้วยความวิริยะในช่วงเวลานี้ บุญที่ก่อจะมีอานุภาพแรงกล้ากว่าทุกช่วงของปี หากกระทำครบทั้ง7ประการต่อไปนี้แล้ว ถึงแม้เคยเป็นคนที่ไร้ที่พึ่ง จะมีคนเกื้อหนุน แม้เคยมีแต่หนี้สิน จะมีแต่ทรัพย์สิน แม้เคยถูกเหยียบย่ำจะกลายเป็นผู้สูงศักดิ์ แม้หน้าเกรงขามชีวิตจะมีแต่ขาขึ้น ดวงชะตาจะหงายขึ้น ดั่งพระจันทร์เต็มดวงในคืนวันเพ็ญ 1. จงเริ่มต้นด้วยการถวายเทียนพรรษาอย่างบริสุทธิ์ใจ อย่าเพียงซื้อเทียนแล้วไปวาง หากแต่ให้จุดธูปบอกกล่าวฟ้าดินครูบาอาจารย์ และพระรัตนตรัยก่อนออกจากบ้าน ตั้งจิตอธิษฐานขอเปิดทางชีวิต เปิดโชคลาภ เปิดสติปัญญา เปลวเทียนเปรียบเสมือนดวงปัญญาและแสงโชค ให้ระลึกว่าแสงนั้นจะนำทางเราไปยังทรัพย์สินและความสำเร็จ การถวายนั้นควรมีจิตอ่อนน้อม อย่าคิดอวด อย่าทำเพื่อภาพลักษณ์ หากทำด้วยใจแท้แล้ว ย่อมเกิดผลแท้ 2. จงถวายผ้าอาบน้ำฝนแด่พระสงฆ์ตามประเพณีโบราณ ผ้าอาบน้ำฝนคือสัญลักษณ์ของความสะอาด และการเริ่มต้นใหม่ในฤดูพรรษา ผู้ถวายผ้าอาบน้ำฝนด้วยใจศรัทธาจะได้บุญแรงมากนัก เพราะเปรียบเสมือนถวายผิวพรรณใหม่ แก่พระผู้ปฏิบัติดี ยิ่งถวายในวันเข้าพรรษายิ่งแรง ดั่งเติมน้ำมันลงในตะเกียงทอง ผู้นั้นจะมีชีวิตใหม่ ชื่อเสียงใหม่ โอกาสใหม่ๆไหลมาไม่ขาดสาย 3. จงรักษาศีลให้บริสุทธิ์ตลอดช่วงเข้าพรรษา ให้มั่นคง ผู้ใดรักษาศีลได้จะมีเทวดาเฝ้าคุ้ม ผู้ใดศีลบริสุทธิ์จะมีพลังแห่งบุญ เปิดทางให้คนรอบตัวเกื้อหนุน ชีวิตจะราบรื่นไม่ติดขัด การเงินจะไม่รั่วไหล การพูดจะมีวาจาศักดิ์สิทธิ์ เสกสิ่งใดจะสำเร็จ สิ่งนั้น แม้แต่ศัตรูยังหลีกทาง ผู้ใหญ่จะเมตตา เด็กเล็กจะเคารพ 4. จงถือปฏิบัติธรรม ฟังธรรม หรือเจริญภาวนาอย่างสม่ำเสมอ แม้เพียงวันละเล็ก ผู้ที่หมั่นภาวนาในช่วงเข้าพรรษานั้น เปรียบดั่งผู้ที่รับดาบอยู่ในฤกษ์มงคล ดาบนั้นย่อมคมกว่าธรรมดา คำภาวนาไม่สูญเปล่า แต่จะกลายเป็นมนตราเปิดโชคลบเคราะห์ ถอดวิบากกรรม ดึงดูดทรัพย์สินเงินทองจากทุกทิศ แม้ ค้าขายเล็กๆน้อยๆก็จะร่ำรวยไม่หยุด คนใกล้ไกลจะเชื่อถือหากปฏิบัติได้ถึง7วันขึ้นไป จิตจะเปลี่ยนจากจิตคนธรรมดากลายเป็นจิตเศรษฐี 5. จงทำบุญด้วยทรัพย์อันได้มาด้วยสุจริต ไม่ต้องมากมายแต่ให้บริจาคด้วยจิตใสบริสุทธิ์ โบราณว่า1สลึงบริจาคด้วยใจ ดีกว่า 1,000 บาทบริจาคด้วยความหยิ่งพยอง จงเลือกบริจาคกับผู้ตกทุกข์ได้ยาก คนป่วยหรือสัตว์ที่อดอยาก เพราะบุญในครั้งนั้นเปรียบเสมือนหยอดน้ำมันมนลงในชะตาชีวิต หากทำวันในวันเข้าพรรษา บุญจะพุ่งกลับมาดังเกลียวคลื่นในมหาสมุทร ประตูเงินล้านจะค่อยๆเปิดทีละชั้นทีละบาน 6. จงเว้นจากวจีบาปทั้งปวง ไม่พูดโกหก ไม่นินทา ไม่ด่าว่า ไม่ลบหลู่ ไม่สอพรอ อย่างวันเข้าพรรษาเปรียบเหมือนวันที่ฟ้าดินเปิดหูเปิดตา การพูดในวันนั้นคือคำอธิษฐานต่อเทวดา หากพูดดีจะดีตลอดพรรษา หาก พูดชั่วชีวิตจะวนอยู่กับเคราะห์ อย่าประมาทเพียงคำพูด หากผู้ใดฝึกพูดดีคิดดีใคร่ครวญก่อนพูด เทวดาจะจารึกไว้บนสวรรค์ว่าผู้นั้นคือผู้มีวาจามหามงคล คำพูดจะเปลี่ยนเป็นพลังคำพูด จะเปลี่ยนเป็นเงินตรา คำพูดจะเป็นตราประทับแห่งโชคลาภ 7. จงขอขมาเจ้ากรรมนายเวรด้วยความจริงใจ และสวดอุทิศบุญกุศลให้บรรพชนดวงวิญญาณ สรรพสัตว์ทั้งหลายให้เขาเหล่านั้น ได้รับความสุขความสว่าง และหลุดพ้นจากความทุกข์ เพราะในช่วงเข้าพรรษานั้น ดวงวิญญาณจำนวนมากจะถูกเปิดทางให้รับบุญโดยตรง ผู้ที่อุทิศบุญด้วยแรงจิตจริงไม่เพียงแค่ปลดพันธนาการกรรมเก่า แต่จะได้รับการสนับสนุนจากดวงวิญญาณเหล่านั้น กลับคืนมาเป็นโชค เป็นลาภ ผีที่เคยตามรังควานจะกลายเป็นเทวดา ผู้คุ้มภัย กรรมที่เคยถ่วง จะคลาย ชะตาที่เคยมืดจะสว่างดั่งอาทิตย์ยามรุ่งอรุณ หากผู้ใดกระทำครบ7ประการนี้ในช่วงเข้าพรรษา ไม่เพียงแต่ชีวิตจะดีขึ้นแบบธรรมดา แต่จะดีขึ้นแบบพุ่งทะยาน อย่างหงส์เหนือเมฆ ชีวิตจะไม่ย้อนกลับไปย่ำอยู่ที่เดิมอีกเลย โชคลาภจะตามติด เงินทองจะมาไม่ขาดสาย จะพูดจะทำสิ่งใดจะมีแต่คำว่าร่ำรวยรุ่งเรือง และมั่งมี ยิ่งทำในปีที่ดวงเมืองเปลี่ยนแปลง เช่น ปีนี้ผลบุญจะยิ่งเร็วแรงและส่งผลสูงสุด และคำทำนายแห่งโบราณตำราที่สืบทอดกันมา เฉพาะผู้รู้ หากท่านใดได้อ่านแล้ว การกระทำตามด้วยความศรัทธาและตั้งใจแท้จริง จะได้พบแสงสว่างใหม่ ในชีวิตพบหนทางที่เคยปิดมานาน เปิดออกอย่างน่าอัศจรรย์ และจะรู้ว่าช่วงเข้าพรรษา คือประตูทองคำแห่งบุญที่สวรรค์เปิดไว้ เพื่อผู้กล้าผู้ศรัทธา และผู้มีบุญเก่าพร้อมบารมีใหม่ การละครั้งหนึ่ง อันฟ้าราแผ่นดิน ยังมิได้ร้อนราดดังสมัยนี้ พุทธกาลแต่เก่าก่อนจากรู้กันดีว่า เมื่อถึงคราเข้าพรรษาฟ้าเปิดทางบนโลก เปิดทางธรรม สัตว์ทั้งหลายจึงหันหน้าเข้าหาความสงบความสุข และการตั้งมั่นในธรรมเป็นที่ตั้ง ทั้งเทวดาพรหมมนุษย์ภูตผีสรรพสัตว์ ก็พ่ออิ่มเอมในบุญทั้งนั้นด้วย เป็นเวลาที่แสงแห่งฟ้าส่องลงมาอย่างโลกอย่างชัดเจนที่สุด ผู้มีบุญเก่าหรือแม้แต่ผู้ที่เคยพลาดทาง ก็สามารถกลับตัวกลับใจและกลับชะตาได้ ในช่วงเวลาเพียงไม่นานสมัยโบราณครูบาอาจารย์ ผู้เรืองญาณ พราหมณ์ ผู้เชี่ยวชาญพิธี เทพพรหมผู้ครองโลกธาตุต่างลงมติร่วมกันว่าผู้ใดจะประกอบคุณงามทั้ง7ประการ ในช่วงวันเข้าพรรษาโดยไม่บกพร่อง ผู้นั้นจะได้รับแรงหนุนจากเทพทั้งห้า เทวดาทั้งสี่ ท้าวทั้งแปด ทรัพย์สี่ทิศ จะถาโถมเข้าสู่ชีวิตดุจคลื่นยักษ์ย้าย สายน้ำอันบริบูรณ์ แม้ชีวิตผู้นั้นเคยตกต่ำยิ่งนัก โชคชะตาเคยมืดมนหามรุ่ง หนี้สินรุงรังเพียงใดก็ดี หากปฏิบัติได้ตามคำทำนายนี้ ด้วยใจไม่แปรเปลี่ยน ไม่เพียงแต่จะหลุดจากกรรมเก่า แต่จะเหาะสู่ยอดเศรษฐีโดยแท้จริงภายใน3 เดือนแห่งพรรษา ชะตาจะกลับหัว ทรัพย์จะเพิ่มเป็นเท่าทวี ชื่อเสียงจะเปล่งประกายดั่งดวงดาวเหนือราชรถ ต่อแต่นี้ไปจะเป็นคำกล่าวทีละข้อ ทีละบทจารึกไว้อย่างท่องแท้ อิงตามตำราพระฤาษีพันภพ ปรมาจารย์หลวงปู่ท่านศิลาเมืองยูนก และพ่อหมอยักษ์ใหญ่ตาบอดจากรัตนคีรี ให้ท่านได้รำลึกถึงวิถีโบราณ และย่างก้าวสู่ความมั่งมีด้วยปัญญา และศรัทธาประการแรก ถวายเทียนพรรษาให้เป็นแสงแห่งปัญญา และโชคลาภ ท่านผู้ฟังแห่งธรรมโบราณ โปรดตั้งใจสดับรับฟังคำพยากรณ์นี้เถิด เพราะเทียนหาใช้เพียงขี้ผึ้งหลอมแล้วหล่อขึ้นมา เพียงประดับอารามไม่ หากแต่สัญลักษณ์แห่งดวงจิตเป็นนิมิตแห่งบุญญาธิการ แต่ก่อนแต่ไรพระพุทธองค์ เมื่อเสด็จจำพรรษาณแคว้นพาราณสี ก็ไม่ได้วางตนเงียบเฉย ทรงเจริญวิปัสสนาด้วยอาศัยแสงธรรม และแสงนั้นจึงถูกสืบทอดเป็นแสงเทียนในกาลต่อมา ครั้นถึงวันเข้าพรรษาท่านใดมีจิตศรัทธา จงหาเทียนคู่ หรือเทียนพรรษาแท้ๆ2ต้น ห่อด้วยผ้าแพรหรือผ้าขาวม้าให้เรียบร้อย แล้วเตรียมพานทองคำหรือพานเงินอันบริสุทธิ์ไว้รองรับ ก่อนออกจากบ้านในวันถวายให้จุดธูป3ดอก กลั้นใจภาวนา นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ 3จบ แล้วตั้งจิตอธิษฐานว่า ขอให้แสงเทียนที่ข้าพเจ้ากำลังจัดถวายนั้นส่องทางชีวิตของข้า ให้พ้นจากความมืด ความจน ความอัปมงคล และขอให้แสงแห่งปัญญานั้น จงปรากฏแก่ข้าพเจ้าทุกประการเทอญ เมื่อถึงวัดอย่าเพียงเดินเข้าไปวางเฉยๆ ต้องกราบพระประธาน3หน แล้วเอ่ยในใจว่า ขอถวายแสงสว่างแด่ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ และขอให้แสงนี้เปล่งประกาย กลายเป็นโชคลาภแก่ข้าพเจ้า และสรรพชีวิตที่เกี่ยวเนื่อง จากนั้นให้วางเทียนลงในพานถวายกราบอีก3ครั้ง พร้อมนำใจตั้งมั่นอยู่ในกุศล มีเรื่องเล่าว่าเมื่อนานมาแล้วยังมีหญิงแม่ค้าผู้หนึ่ง หาเลี้ยงชีพด้วยการขายขนมครกที่ริมตลาดใต้ต้นโพ ซึ่งเปียกฝนอยู่ทุกวัน ปีหนึ่งนางตั้งจิตถวายเทียนพรรษาอย่างตั้งใจ เมื่อถวายเสร็จกลับบ้านในไม่ช้า กิจการของนางก็เปลี่ยนจากขนมครกเป็นขนมหวานชื่อดัง และสุดท้ายกลายเป็นเจ้าของร้านใหญ่ถึง7สาขา มีคนนำทองคำมาขอเป็นเขย เหตุแห่งความสำเร็จนี้ ไม่ได้อยู่ที่เทียนเพียงอย่างเดียว แต่อยู่ที่จิตบริสุทธิ์ขณะถวายนั้นต่างหาก เทียนคือวัตถุแต่ศรัทธาคือแสงแท้ ดังนั้นผู้ปรารถนาชีวิตรุ่งเรืองโชคลาภใหญ่ ความสำเร็จถาวร ต้องไม่ละเลยการถวายเทียนในวันเข้าพรรษาเป็นอันขาด ทำให้ถูกต้องครบถ้วน ดั่งตำราโบราณแล้วโชคจะมิหนีหายท่านเลย ท่านผู้เจริญทั้งหลายที่ได้ย่างกายเข้ามารับชมรับฟัง ถ้อยคำแห่งธรรมคำทำนายอันศักดิ์สิทธิ์ ในวาระมหามงคลแห่งวันเข้าพรรษานี้ ข้าพเจ้าถือโอกาสร้อยเรียงสัพพะนะอันเป็นมงคล แทนถ้อยคำแห่งเทวดา แทนกระแสจิตแห่งพรหม แทนเสียงธรรมแห่งฟ้าดิน เพื่ออำนวยพรแด่ท่านทั้งหลายอย่างสุดขอบสวรรค์ สุทธาวาสดุจร้อยพันดอกไม้ทิพย์โปรยปรายจากเบื้องบน แห่งมณฑลฟากฟ้า ขอท่านทั้งหลายจงมีแต่ความสุขสวัสดี มีชีวิตเย็นเป็นสุขเหมือนสายลมเช้าในป่าไผ่ ขอให้จิตของท่านมีแต่ความสงบเย็นไร้ทุกข์ รอดภัยไร้ศัตรู อาฆาตปรักปรำจากทิศทั้งแปด ให้มีแต่อารมณ์อิ่มเอิบเปี่ยมด้วยเมตตาธรรม ประหนึ่งพระอริยเจ้าแห่งป่าเขา จิตใจของท่านจะปลอดโปร่งไร้ความมัวหมอง ประดุจผืนฟ้าไร้เมฆมืด บังแสงสุริยา ขออำนาจพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐสุดทั้งสามภพ พระธรรมอันบริสุทธิ์ พระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ขออำนาจแห่งเทวันผู้สถิตในท้องฟ้า ท้าวจตุโลกการทั้งสี่ ท้าวเวสสุวรรณผู้คุมภัย ท้าวมหาพรหมผู้ประทานพร องค์อินทร์ผู้บัญชาการ ขอได้โปรดเสด็จมาประสิทธิพร ประพรมโชคลาภแก่ท่านผู้รับฟังทุกหมู่เหล่า ขอให้ท่านทั้งหลายจงเป็นผู้มีวรรณะผ่องใส ดั่งทองคำที่ผ่านการหลอมกลั่น มีผิวพรรณผุดผ่องเปล่งปลั่ง มีราศี จะรุ่งโรจน์ประดุจแสงพระอาทิตย์ยามรุ่งอรุณเข้าสู่ที่ใด ผู้คนจะรักจะเมตตา เห็นหน้าเมื่อไหร่ก็ชื่นใจเหมือนเห็นญาติสนิท ปีหนึ่งได้เจอคราเดียวขอให้ดวงจิตของท่าน เป็นที่ชื่นชอบแห่งเทวดาทั้งหลาย ให้เทวดาคุ้มภัยจากอัปมงคลทั้งปวง ขอให้ท่านมีอายุยืนยาวปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ อายุวรรณะสุขังพลังจิตไม่แก่ใจไม่เจ็บร่าง ไม่ทรุดขอให้มีเรี่ยวแรงในการประกอบสัมมาอาชีพ งานที่ทำอยู่จงเจริญเงินทองจงเพิ่มพูน ยศศักดิ์จงพุ่งขึ้น ชื่อเสียงจงขจรไกล สัตว์โลกจงกล่าวขวัญถึงในทางที่ดี ไม่มีข่มเหง ไม่มีนินทา มีแต่สรรเสริญและยกย่อง ขอให้ท่านจงมีทรัพย์สินเงินทอง ไหลมาไม่ขาดมือ ดั่งน้ำไหลจากยอดเขาไม่มีวันเหือดหาย ขอให้กระเป๋าสตางค์ท่านไม่เคยว่างเปล่า ธนาคารไม่เคยแห้งผาก การค้าการขายจงเจริญรุ่งเรือง ลูกค้ามาไม่ขาดสาย แม้ตั้งแผงใต้ต้นไม้ก็ขายดียิ่งกว่าห้าง แม้พูดคำเดียวก็เป็นเงินคำละหมื่นคำละแสน แม้ตั้งจิตปรารถนาในสิ่งใด ก็ขอให้สมปรารถนาโดยเร็วโดยไว ขอให้บ้านของท่านเป็นสถานที่แห่งความร่มเย็นไม่มีทุกข์ ไม่มีเคราะห์ มีแต่เสียงหัวเราะและความอบอุ่น ให้กันและกัน บุตรธิดาขอให้เฉลียวฉลาดหัวไว ไม่นอกลู่นอกทาง ขอให้พ่อแม่ญาติมิตรท่าน จงมีความสุขร่มเย็นสบาย อยู่กันด้วยความเข้าใจและเห็นอกเห็นใจ และยิ่งไปกว่านั้นในวาระวันเข้าพรรษานี้ ขอให้เทวดาแห่งโชคลาภจงเสด็จเข้าบ้านของท่าน ขอให้รัศมีแห่งดาวโชคดีเข้ามาส่องแสง ในดวงชะตาของท่านทุกคน ให้เลขที่ท่านฝันในคืนวันพระ กลายเป็นรางวัลที่หนึ่ง ให้เลขที่ท่านซื้อโดยบังเอิญ กลายเป็นลาภก้อนโต ให้ลอตเตอรี่ในมือของท่านจงเป็นรางวัลใหญ่ ลอตเตอรี่ในกระเป๋าจงเปล่งแสงทองคำ ขอให้เงินล้านไหลเข้ามาโดยง่าย เหมือนฝนฟ้าที่หลั่งลงสู่พระสุธา ขอให้ผู้มีหนี้ได้ปลดหนี้ ผู้ไร้ทรัพย์ได้สมบัติ ผู้ไร้โชคได้ลาภล้นมือ ผู้ไร้คนอุปถัมภ์ได้เจ้านายรัก เจอผู้ใหญ่เมตตาขอให้การเงินของท่าน ไม่ตกต่ำเลยสักวัน แม้เศรษฐกิจโลกจะผันผวน แม้บ้านเมืองจะยุ่งเหยิงก็ขอให้กิจท่าน ยิ่งเดินหน้ายิ่งเติบโต เหมือนเถาวัลย์เงินเถาวัลย์ทอง ขอให้เงินเข้าทุกช่องทาง เหมือนสายน้ำไหลจากแปดทิศ และขอให้ทั้งมีโชคลาภไม่หยุดไม่หย่อน จนถึงขั้นต้องมีบัญชีธนาคารมากกว่า1บัญชี เพื่อเก็บทรัพย์ หากท่านเสี่ยงโชค ในวาระนี้ขอให้เลขนั้นเป็นเลขมหาเศรษฐี อย่าให้ผิดสักตัวเดียว ขอให้สลากที่ท่านถืออยู่กลายเป็นใบที่ประกาศในข่าว ขอให้เสียงประกาศรางวัลที่หนึ่งจงตรงกับเลขท่านอย่างแม่นยำ ดั่งเทวดาจารึกไว้ และหากท่านมิได้หวังโชคลาภ ขอให้ชีวิตท่านประสบความสำเร็จ ด้วยน้ำพักน้ำแรง ให้ผลงานที่ท่านสร้างกลายเป็นตำนาน ให้เจ้านายเห็นให้ลูกน้องรัก ให้คนรอบตัวเอ่ยชม แม้หลังท่านหันหลังเดินผ่าน ขอให้คำพูดของท่าน มีอำนาจเป็นวาจาทิพย์ ขอให้ดวงตาของท่านมีอำนาจเมตตา ขอให้ฝีมือนั้นมีมนต์ขลัง ขอให้ทุกการกระทำกลายเป็นพลังแห่งบุญกุศล ที่ส่งผลไวทันใจ จงมีแต่ความดี ความงาม ความรุ่งเรือง ความมั่งคั่ง สมบูรณ์พูนผล ดั่งพฤกษาในฤดูฝนที่หยาดน้ำหลั่งลงไม่ขาดสาย ขอให้วันคืนของท่านเป็นเหมือนฤดูบุญตลอดทั้งปี ไม่มีวันแห้งแล้ง ไม่มีวันสิ้นหวัง มีแต่ความหวังและพลังเต็มเปี่ยม และสุดท้ายนี้ข้าพเจ้าขอประกาศพร อันยิ่งใหญ่ว่าผู้ใดก็ตาม ที่ได้เข้ามาอ่านฟังถ้อยคำแห่งธรรมและคำทำนายนี้ ขอให้ผู้นั้นจงได้รับพรแห่งสวรรค์ทั้ง7ชั้น พรแห่งพระพุทธเจ้า พรแห่งเทวดาทุกชั้นฟ้า พรแห่งปุริสีทั้งพรตน พรแห่งบารมี แห่งหลวงปู่ทั้งหลาย และขอให้คำอวยพรนี้มีพลังจริง ประจักษ์จริงในชีวิตของท่านทั้งหลาย ทุกผู้ทุกนามในเร็ววัน ขอให้ท่านร่ำรวยเงินล้านกันทั่วหน้า เถิด สาธุ ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของที่มา เนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ ที่ได้นำมามอบให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกัน สำหรับวันนี้ขอให้ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ อย่าเจ็บอย่าจน คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง สาธุ